ขอบพระคุณนะฮะที่ให้มินิคอนเสิร์ตเท่งน้อย Enjoy Show แล้วก็ featuring นะฮะสาวอาอาราเบียเบบี้เกิร์ลของเรานะฮะขอบพระคุณ DAIKI นะฮะศูนย์รวมเครื่องใช้ไฟฟ้าราคาโรงงานนะครับก็จะเป็นซิงเกิลที่เท่งน้อย Enjoy Show ทำเป็นแบบโปรเจกต์พิเศษนะฮะกับสาวอาราเบียเบบี้เกิร์ลนะครับผมเนาะ
สวัสดีค่ะ คุณกฤษณะพยักใหม่นะคะ แล้วก็คุณต้อยแบดมินตันนะคะแล้วก็อีกหลายพันคนเลยนะ
ค่ะ
มองมอง
คะที่เข้ามาชม
หลายพันคนเลยนะอันนี้คุณพูดจริงหรือคุณโกหกเนี่ย
ที่ไม่ใช่ค่ะอีกละหลายแสนเลยค่ะดูผิด
โอ้โหดูผิดไม่ลีลาดีตัวนี้นะเออภาษาบ้านคุณนี่ถ้าแต่งงานเขาเรียกว่าอะไรนะแต่งงาน
นิกะค่ะ
อ๋อนิกะนะฮะอ่าตัวตัวนี้เขาจะมีสิทธิ์นิกะกับเขาไหมตัวเตี้ยๆนะมีไหม
หมาหอนเลย
เดี๋ยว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 อย่าไปถามเลยฮะโอ้คนคนนั้นเขาเรียกว่าไม่มีแมวมองนะฮะโอ้บางวีนะฮะบอกว่า เอฟ ซี เลยใส่แมสเพราะไม่ได้แต่งหน้าใช่ไหมถูกต้องแล้วครับผมถูกต้อง
กดไลค์เลยค่ะกดไลค์เลยค่ะ
ทำไมคุณรู้นะฮะ
<chuckles>
อ่าก็ขอบคุณนะขอบคุณคุณใจดีใจดีหรือคุณบางงุ่นนะฮะก็
ค่ะ ค่ะ
ให้
เชียร์
ซื้อหมวกใหม่นะแล้วก็ให้ดูเป็นหมวกที่ดูหล่อๆเหมือนผมเนี่ยนะนะก็
ค่ะ
<laughs> พาดพิงนะฮะแล้วก็ซื้อแป้งด้วยนะซื้อแป้งทากันด้วยนะทีมงานนะ
จ้า
ออกออกงานนะจ๊ะเดี๋ยวถ้าไม่มีตังค์เดี๋ยวจะอ่าซื้อให้นะครับเนาะ
โอ้
อ่าทิ้งชื่อที่อยู่ไว้นะเดี๋ยวซื้อให้แน่นอนนะฮะขอบคุณนะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะก็วันนี้ก็จะเป็นสไตล์อาหรับมาเลยนะ
คุณร้องเพลงคู่ได้ไหมคะ
เพลงอะไรฮะ
เดะลิมบังค่ะ
เดะไปว่าอะไรนะ
เดะแปลว่าอ่ะสาวๆแบบน้องๆน้องๆค่ะ
อ๋อน้องน้องน้องบังอ่ะ
บังก็ว่าหนุ่มๆ
เดะลืมบังจึง
จ้า
จึงแปลว่าอะไรนะน้องลืมพี่ใช่ไหม
น้องลืมพี่ค่ะ
อ่ะลองฟังดูว่าจะเป็นยังไงเนาะ
อ่า คุณ featuring กับน้องนัสลีเลยนะ
โอเคครับผมเดลืมแล้วหรือนี่ที่เคยให้สัญญาสิ้นละมดอนปีหน้าบังจะมานี่กะเคียงเธอ
ใครเล่าลืมใครก่อน อย่ามาวอนเพ้อเจอ ไปให้ไกลนะเธอ ไม่อยากเจอผู้ชายกันลั่น
นั่นน่ะสิ นี่ก็สุนนะนบี ตัวบางนี้มุสลิมแน่นอน
ถึงบางเป็นมุสลิม บางก็เป็นมุสลิมปลิ้นปล้น
วอนให้เธอเห็นใจตั้งแต่นี้ไปจนเป็นคนดีแน่นอน
เชื่อไม่ได้น้ำคำชอบหลอกชอบอำผู้ชายละกันล่อน
รักเดะจนล้นใจ รักสามไว้แน่นอน บังจะดูอาขอพรวอนให้เธอนั้นจงเห็นใจ
รักผู้ชายกันล่อน คงต้องนอนช้ำใจ
งั้นอย่าแต่งเลย
ชายดีๆทมไป ขอบายบาย ผู้ชายมีเมีย
อืม ไปเช็คดูดีๆก็แล้วกันตัวเองอาจจะเจอก็ได้ เฮ้ฮัจจา เดลืมแล้วหรือนี่ ที่เคยให้สัญญา สิ้นรอมฎอนปีหน้าบังจะมานี่กันเคียงเธอ
ใครเล่าใครลืมก่อน อย่ามาวอนเพอเจอ ไปให้ไกลนะเธอไม่อยากเจอผู้ชายกันล่อน
นี่ก็สุนนะนบี ตัวบางนี้มุสลิมแน่นอน
ถึงบางเป็นมุสลิม บางก็เป็นมุสลิมปลิ้นปล้น
วอนให้เธอเห็นใจตั้งแต่นี้ไปจะเป็นคนดีแน่นอน
เชื่อไม่ได้น้ำคำชอบหลอกชอบอำผู้ชายกันล่อน
รักเดะจนล้นใจ รักสามไว้แน่นอน บังจะดูอาขอพรวอนให้เธอนั้นจงเห็นใจ
รักผู้ชายกันล่อน คงต้องนอนช้ำใจ ชายดีๆทมไป ขอบายบายพี่เทงกะล่อน
อะไรพาดพิงอะไรกะล่อนอะไร คุณปุงนุ่นกะล่อน โอ้โหค้าง โอ้เขามีค้างไว้ด้วยนะโอ้ทีนี้ก็เดะลืมบังแปลว่าน้องลืมพี่ใช่ไหม
ค่ะ
อ่าใครที่จะนิกะก็เช็คดูดีๆนะฮะว่าเขามีลูกมีเมียหรือยังนะครับผมเนาะไม่งั้นก็เลื่อนไปก่อนนะปีหกห้าหกหกหกเจ็ดหกแปดหกเก้าแล้วก็อย่าแต่งมาเลยเนาะคุณนันนี่นี่อ่าจะนิกะไหมฮะโตมาจะนิกะไหมโอ้โหพยักหน้าเอาเลย โอ้ยอย่าพึ่งโอ้อีกตั้งสามสิบกว่าปีจะมาพยักหน้าโอ้จะรีบร้อนไปถึงไหนนะฮะยังไปกันเรื่อยๆกันแล้วกันนะยังมีเพลงอีกหลายบทเพลงนะเพลงแนวอาหรับมาเลนะฮะจะมีมนต์รักเนื้อสเต๊ะเดะลืมบังนะฮะมนต์รักเนื้อสเต๊ะนี่ก็กล่าวถึงหนุ่มๆไปจีบสาวนะอ่าใครใครเคยกินเนื้อสเต๊ะบ้างฮะใครเคยกินไหม
กินอยู่ค่ะ
กินอยู่ฮะเป็นเป็นยังไงบ้างเนื้อสเต๊ะเป็นยังไงบ้าง
อร่อยค่ะ
อร่อยโอ้โหทำเสียง ทำเสียงเหมือนคิกขู่อะแต่ว่าอายุไม่ได้แล้วนะแต่แต่ก็ต้องทำนะเพราะว่าไม่รู้เป็นไงเหมือนกันนะอ่ะฟังต่อครับมนต์รักเนื้อสเต๊ะ จันทร์ถึงเสาร์เลิกงานตอนเย็นชอบไปเดินเล่นให้เปลืองละสตางค์ เจอแม่ค้าหน้าขาวนวลจังเธอกำลังย่างสเต๊ะรสดี กินช่างหอมน่าอุดหนุน โอ้แม่คุณขอชิมนิดสิ เนื้อสเต๊ะ รสดีจังทุกวันบางบางจะมาทันที มาอุดหนุนไม่ได้กินฟรีทุกวันทุกวีพอรสติดใจ อยากจะเห็นหน้าขาวขาวรอยยิ้มเจ้าฟังถึงดวงใจ หากวันไหน สเต๊ะไม่ถึงท้อง ไม่เห็นหน้าน้อง ปวดท้องแสนวุ่นวาย เฝ้าอุดหนุนเธอมานมนานจิตใจเดินผ่านทรมานใจ กลัวปวดท้องกลัววุ่นวายต้องกินจนได้สเต๊ะรสดี หน้าของฉันมันจะเหมือนเนื้อสเต๊ะเสียแล้วละสิ หากวันไหน สเต๊ะไม่ถึงท้อง ไม่เห็นหน้าน้อง ปวดท้องแสนวุ่นวาย เฝ้าอุดหนุนเธอมานมนานจิตใจเดินผ่านทรมานใจ กลัวปวดท้องกลัววุ่นวายต้องกินจนได้สเตรสดี หน้าของฉันมันจะเหมือน ลาเดชซะแล้วละสิ เดี๋ยวฟังเพลงกันต่อดีกว่านะเพลงนี้ ถ่ายมิวสิกที่มินบุรีนะฮะสาวเมืองมีนนะฮะลองฟังดูเนาะ โอ้แม่สาวเมืองมีนงามต้องตา อยากบอกรักไม่กล้าจะเอ่ยคำตัวบางก็มุสลิมถืออิสลามมาขอความเห็นใจ
ทั้งเบื่อทั้งระอาไม่อยากฟังจงหลีกให้พ้นทางฉันจะรีบไปมุสลิมนะอย่างเธอน่ะไม่เอาไหนเคยเข้ามา สู่เรา
วันอีดเมื่อปีกลายไปละหมาดมา
คงพอแล้วสินะดูสิพูดเขา
ก็ฉันยังหนุ่มแน่นกลัวทำไมเล่าเมื่อไหรเข้าก็ได้นะจ๊ะ
ฮารามชอบกระทำไปให้ไกลเล
กันนิดหน่อยนะเธอมันไม่มากมาย
ย ไม่อยากจะพูดด้วยอย่ามาวุ่นวายไปเถอะรักใช่ตัน
อย่าทอดทิ้งสัมพันธ์ที่เคยสุขใจ
ฉันถือว่าฝันไป
ฉันคงโศกสัน
วันใดถ้าเธอละเว้นฮารามนั้นแล้วฉันจะรัก เธอ
เขามีความสุขมากมายนะฮะ อย่าโดนอย่าโดนไม้ผมเนี่ย พุงคุณนะอย่าโดนไม้ผมเนี่ยโธ่ ว่าแล้วเสียงอะไรนะปุ๊บปุ๊บนะ วันอีดเมื่อปีกลายไปละหมาดมานะจ๊ะ
คงพอแล้วสินะดูสิพูดเขา
ก็ฉันยังหนุ่มแน่นกลัวทำไมเล่าเมื่อไรเข้าก็ได้นะจ๊ะนะจ๊ะ
ฮารามชอบกระทำไปให้ไกลเลย
นิดหน่อยนะเธอเอ๋ยมันมีมากมาย
ไม่อยากจะพูดด้วยอย่ามาวุ่นวายไปเธอรักใช่กัน
อย่าทอดทิ้งสัมพันธ์ที่เคยสุขใจ
ฉันถือว่าฝันไป
ฉันคงโศกสัน
วันใดถ้าเธอละเว้นฮารามนั้นแล้วฉันจะรัก เธอ แล้วฉันจะรัก เธอ แล้วฉันจะรัก เธอ
ขอบคุณนะฮะขอบคุณก็ หมดเวลาเวลาหมดพอดีนะครับผมนะขอบคุณนะฮะที่ให้มินิคอนเสิร์ตเท่งน้อย เอนจอยโชว์ แล้วก็ featuring นะฮะสาวอาอาราเบียเบบี้เกิร์ลของเรานะฮะขอบพระคุณไดกินะฮะศูนย์รวมเครื่องใช้ไฟฟ้าราคาโรงงานนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับโชคดีมีความสุขครับสวัสดีจ้า